คนที่ทำงานประจำนะคะ อยากให้ระวังเพื่อนร่วมงานเนี่ยใส่ไฟค่ะเรามาเช็คดวงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้กันค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน เรื่องของงานเนี่ยถ้าทำเกี่ยวกับอาหารการกินต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบ อย่างเช่น เราขายก๋วยเตี๋ยว สมมติผัดไทยเนาะผัดไทยแห้งเราก็อาจจะเพิ่มเป็นน้ำชาที่อร่อยขึ้นมาจะต้องกินคู่กันหรือจัดเซตคู่กันแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้น คนที่ทำงานประจำนะคะ อยากให้ระวังผู้ชายมีอายุนะคะ หรือว่าคนเพศเดียวกันที่มีอายุมากกว่าเป็นหัวหน้างานนะคะ เขาไม่ค่อยเข้าใจเราในทางที่ถูกต้อง เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยใส่ไฟมันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น แนะนำให้ไหว้เจ้าที่ในที่ทำงานนะคะ ถ้าเป็นตายายนะคะ ให้จุดธูป5ดอกนะคะ ถ้าเป็นศาลพระภูมิให้จุดธูป9ดอก แล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าทำงานได้อย่างมีความสุขปลอดภัยให้เจ้านายรักเมตตาเอ็นดู แบบนี้ก็พูดไปได้เลย การเงินเนี่ยถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แนะนำว่าห้ามเล่นหุ้นเด็ดขาดนะคะ ใครที่จะเอาเงินไปลงกองทุนนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รอดนะคะ ด้านของสุขภาพเนี่ยอยากให้ระวังเรื่องของการที่มีปัญหาในเรื่องของอาการปวดตา หรือว่าเจ็บที่ดวงตานะคะ นี่ก็อยากให้พบแพทย์หรือใช้สายตาให้น้อยลง เรื่องของความรักถือว่าโอเคนะคะ คุยกัน happy นะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่ในช่วงนี้ก็จะมีคนใหม่ ๆ ที่เข้ามาคุยกัน แต่ก็อย่าเพิ่งคิดมากนะคะ ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปก่อนไม่งั้น มันจะเหมือนกับว่าเราไปอินกับเขาโดยที่เขาไม่ได้อะไรกับเรา เราก็จะเสียใจนะคะ